พี่จัด
อื มรสแซ่บ
ถ่ายตอนกิน
น้ำตกแซ่บๆ
เมื่อกี้อือหือพี่
หมูชิ้นสองหน่วยเนาะ
สามครับ
สามหน่วยเนาะ จักบาทนี่
สามสิบบาทอะ
สามสิบ ถ้วยละสามสิบนะก๋วยเตี๋ยวถ้วยละสามสิบ
เมื่อกัน เมื่อกัน เท่าไหร่เป็นลูกเราใส่ให้เมื่อกัน เพราะว่าหลายหน่วย
น้ำตกเข้มข้นเนาะน้ำเข้มข้นฮะ
ลูกเราใส่ให้อ่ะ
อืมน้ำเข้มข้นฮะ
ลูกอีลินน้อยฮะ
ประมาณโมเนี่ยเนี่ยครับ
แพตตี้บ่
แน่นอน
อืม นี่ครับ
ใส่ให้แต่ว่าหลาย
อืม
อือหือ
เออเอาน้ำตาลเทลงไป
เพชร
เพชรเทลงไป
พอกินหลาย
มันสิเผ็ดมันสิเผ็ดใส่หลายเผ็ดหลายใส่น้อยเผ็ดน้อย
ครับ
อืมใส่อิ้วเทลงไปใส่หลายนัวหลายใส่น้อยนัวน้อย อ๋อ
จัดพี่
เอาคนบัดนี้คน
บ่วงผมใส่
คน โอ้
อืม
น้ำเข้มข้นขนาดเอาบ่วงกระโดดน้ำบัดนี้ อืม ในการละแซ่บขนาดละ